ที แล้วพี่วันครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับขาโหดนะครับตัดชมรมมูมาแล้วเดี๋ยวมาตัด ที เค ต่อนะครับสำหรับมือ mix มือโหดผม พูดเลยใช่ไหมพี่ ครับผม นี่คือต่อไปเนี่ยถึงรอบของ ที เค นะครับ POWERAMP CLASS G แห่งอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับมาในตัวแทนของ ชมรมเครื่องเสียงจังหวัดอุบลราชธานีเหมือนกันนะครับวันนี้เสนอ ที เค Series แปดพัน นะครับหนึ่งท่านขับได้สิบหกดอกนะครับ
โอ้โห
ก็คือและอีกหนึ่งท่านเนี่ยท่านบนเนี่ยขับอเมเจอร์ได้ข้างละสามใบนะครับผม
อืม
ทำไมเอาสี่พันขับของผมหมดเลยทำไมไม่โม้ล่ะครับ เอาแปดพันขับมาโม้ทำไมเอาสี่พันขับนี่ต้องโม้
เอาแล้ว
เดี๋ยวเนื่องจากมีสองพวงนะครับเสนอในรุ่นที่ สี่พัน และ แปดพัน นะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วพร้อมยังพี่อ้วน เอาพูดไปก่อนด้วยนะครับพูดตั้งห้านาทีครับ ก็คือ ที เค Series แปดพัน และ สี่พัน เนี่ยปีที่แล้วเราเปิด ที เค Series สี่พัน ไปนะครับสี่แท่นเนี่ยสเปคที่สองโอห์มนะครับ สองพันหกร้อยห้าสิบ วัตต์ต่อข้างนะครับส่วน ที เค แปดพัน เนี่ยเราออกแบบมาให้เป็นน้ำเสียงที่สามารถรับโหลดได้มากขึ้นนะครับ ตอบโจทย์ความประหยัดที่ใช้ใน Power Amp น้อยแท่นนะครับเพื่อให้เป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับลูกค้านะครับที่จะ
ครับผม
ในการจัดเซตและดำเนินกิจการธุรกิจทางด้านนี้นะครับเพื่อให้ประหยัดงบของ Power Amp ต่อไปนะครับ
เอาแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วมาฟังน้ำเสียงจากมือ mix มือโหดครับอดีตมือ mix สปปลาวครับอาจารย์อ้วน
งั้นไปต่อที่ ที เค
โหดว่าโหดจนจนใหม่ไปแล้วเห็นว่า
ขาวโหด
คนงาม
เพลงปวด
โอเคขาไป คือมือละนาดจากวังหลวง
ประธานครับประธานมาเอากลับด้วยเลยนะ
เสียงแคนเคยฟังเดี๋ยวนี้ไปดังอยู่ทางคุ้มใต้ สาวคุ้มเหนือยังพอจำได้ บ่ไกลบ่ไกลดังมาวอนวอน เสียงแคนดวงเก่าที่อ้ายเคยเป่ายังม่วนอ่อนสด เป็นหยังน้อคือมาย้ายบ่อนเจ้าไปก็วอนผู้ใดกันนี้ เสียงแคน
นะครับผม
เอาแล้วเอาแล้วขอเสียง
จบลงไปนะครับสำหรับ ที เค นะครับ ยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ทางด้านเพจและ Facebook นะครับผม สำหรับทีเค
เต็มเลยนะครับ
ต้นคูณนะครับผู้พัฒนา Power Amp Class G วัดสูงเจ้าแรกประเทศไทยขอบคุณมากครับ